เดริกรเที่ยวแล้วเล่นคำปฏิญาณของลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ด้วยเกียรติของข้าข้าสัญญาว่าข้อหนึ่งข้าจะจรงรักภักดีต่อชาติศาส,สนาพระมหากษัตริย์ข้อ2องข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อข้อ3ามข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ กฎของลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่มี10ข้อคือข้อ 1. ลูกเสือมีเกียรติเชื่อถือได้ข้อ 2. ลูกเสือมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และซื่อตรงต่อผู้มีพระคุณข้อ 3. ลูกเสือมีหน้าที่กระทําตนให้เป็นประโยชน์และช่วยเหลือผู้อื่นข้อ 4. ลูกเสือเป็นมิตรของคนทุกคนและเป็นพี่น้องกับลูกเสืออื่นทั่วโลกข้อ 5. ลูกเสือเป็นผู้สุภาพเรียบร้อยข้อ 6. ลูกเสือมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ข้อ7ลูกเสือเชื่อฟังคำสั่งสอนของบิดามารดาและผู้บังคับบัญชาด้วยความเคารพข้อ8ลูกเสือมีใจร่าเริงและไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากข้อ9ลูกเสือเป็นผู้มัธยัตยิข้อ10ลูกเสือประพฤตชอบด้วยกายวาจาใจ รติกรเที่ยวล้เล่น